สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TANIN Podcast วันนี้เรามีเรื่องใหญ่จากฝั่งสหรัฐที่บอกได้คำเดียวว่าช็อกทั้งโลกการเมืองและเศรษฐกิจครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาศาลสูงสหรัฐมีคำตัดสินสำคัญมาก พวกเขาไม่ระงับนโยบายทางการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นนโยบายที่อาจเขย่าเศรษฐกิจโลกอีกรอบใหญ่ หลายคนอาจคิดว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรา แต่จริง ๆ แล้วผลกระทบมันไล่ลงมาถึงราคาน้ำมัน การส่งออก และแม้แต่เงินบาทเราด้วยนะครับ ลองคิดดูสิ หลังจากศาลตัดสิน ทรัมป์ออกมาพูดสั้นๆว่า America First will never stop ประโยคเดียว แต่ตลาดหุ้นทั่วโลกตอบสนองแทบจะทันที ดัชนีเอเชียเปิดร่วง หุ้นเทคตก และหลายประเทศเริ่มประเมินว่าจะเกิดสงครามการค้ารอบใหม่หรือเปล่า วันนี้ผมจะพาไปไล่เรียงว่าจริง ๆ แล้วศาลสูงสหรัฐ ตัดสินไม่ระงับเรื่องอะไร มันเกี่ยวกับนโยบายการขึ้นภาษีนำเข้าใหม่ของทรัมป์แล้วมันสะเทือนยังไงกับจีน ยุโรป และประเทศเล็ก ๆ อย่างเราบ้าง ที่สำคัญมีคำถามที่หลายสำนักข่าวทั่วโลกกำลังถามเหมือนกันว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามการค้ารอบใหม่ หรือเป็นเพียงเกมการเมืองของทรัมป์ก่อนศึกเลือกตั้ง วันนี้เราจะคุยกันให้ครบครับ ทั้งมุมเศรษฐกิจ มุมกฎหมาย และมุมการเมืองระหว่างประเทศ ผมจะเล่าให้ฟังเข้าใจง่าย ๆ แบบภาษาคนไม่ใช่ศัพท์เทคนิคเยอะ ใครฟังจนจบ ผมรับรองว่าคุณจะเข้าใจว่าเบื้องหลังคำตัดสินนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของศาลแต่เป็นหมากการเมืองระดับโลกที่กำลังถูกเดินอยู่ตรงหน้าเรา โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย จากคำตัดสินของศาลสูงสหรัฐ ที่ทำให้ทั้งวอชิงตันสะเทือนเมื่อคืนที่ผ่านมา มันคือเรื่องอะไร และใครได้ ใครเสีย ไปฟังพร้อมกันครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจกันก่อนว่า เรื่องนี้มันเริ่มจากอะไร เกิดอะไรขึ้นแน่ ๆ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาศาลสูงสหรัฐ หรือ Supreme Court ออกคำตัดสินที่ทำให้ทั้งฝั่งธุรกิจ และนักลงทุนทั่วโลกถึงกับเงียบไปชั่วขณะเลยครับ ศาลมีมติปฏิเสธคำร้องของหลายบริษัทเอกชน ที่พยายามขอให้ศาลช่วยยุติการเก็บภาษีศุลกากร จากสินค้านำเข้าจากจีน ซึ่งเป็นนโยบายที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยทรัมป์ตอนปี 2018 พูดง่ายๆก็คือ บริษัทเหล่านี้เขาบอกว่า ภาษีนี้ทำให้ต้นทุนพุ่ง สินค้าขายยาก บางรายต้องปิดโรงงานด้วยซ้ำ แต่ศาลสูงกลับบอกว่า ไม่ครับ นี่มันเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ไม่ใช่เรื่องที่ศาลจะไปยุ่งได้ แปลแบบภาษาคนก็คือศาลไม่ขอเข้าไปขัดขวางนโยบายของทรัมป์เพราะถือว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลโดยตรง ดังนั้นผลที่ตามมาทันทีเลยคือ ทรัมป์ยังสามารถเดินหน้าจัดเก็บภาษีนำเข้าจากจีน ต่อไปได้เต็มรูปแบบ ไม่มีอะไรหยุดเขาได้ในตอนนี้ หลังจากคำตัดสินออกมาไม่ถึงชั่วโมง เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Reuters เลยครับ เขาพูดชัดเจนว่า ถ้าธุรกิจต้องการเสถียรภาพ ก็ต้องปรับตัวกับโครงสร้างการค้าใหม่ ประโยคนี้แรงมากนะครับ เพราะมันแปลว่า รัฐบาลเขาไม่คิดจะถอยแล้ว ถ้าธุรกิจเดือดร้อนก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับเกมใหม่ของทรัมป์เท่านั้น สรุปสั้นๆ คือศาลสูงไม่ยุ่ง ทรัมป์เดินหน้าได้ ภาษียังอยู่ และตอนนี้ทั้งโลกกำลังเริ่มนับหนึ่งของสงครามการค้าเวอร์ชัน reload อีกครั้งครับ ข่าวนี้จาก Reuters มีพาดหัวชัดเลยว่า Supreme Court cannot stop all of Trump's tariffs. Deal with it, officials say. หรือแปลตรงๆว่าศาลสูงไม่สามารถหยุดภาษีของทรัมป์ได้ ธุรกิจต้องอยู่กับมันให้ได้ ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมเล็กๆ และผลกระทบมันจะไม่หยุดอยู่แค่ในอเมริกาแน่นอน
เพื่อให้เข้าใจว่าเรื่องนี้ใหญ่แค่ไหน เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นครับ ย้อนกลับไปปี 2018 ตอนนั้นโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐ ประกาศสงครามการค้ากับจีนอย่างเป็นทางการ เขาเริ่มตั้งภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนกว่า 360,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยให้เหตุผลว่าจีนขโมยเทคโนโลยีจากบริษัทอเมริกัน และกดค่าเงินหยวนเพื่อให้สินค้าตัวเองราคาถูกในตลาดโลก พูดง่ายๆ คือ ทรัมป์มองว่าจีนเล่นเกมไม่แฟร์และอเมริกาต้องตอบโต้ แต่ผลที่เกิดขึ้นจริง มันไม่ได้กระทบแค่จีนหรอกครับ มันย้อนกลับมาโดนผู้บริโภคอเมริกันเต็มๆ สินค้าหลายชนิดในสหรัฐ ราคาพุ่งทันที โดยเฉพาะพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เหล็ก และของใช้ในบ้านทั่วไป บริษัทเล็กๆ หลายแห่งต้องขึ้นราคาสินค้า หรือย้ายฐานผลิตไปประเทศอื่น เพื่อหนีภาษีที่เพิ่มขึ้น หลังจากนั้นพอเข้ายุคโจไบเดน ปี 2021 หลายคนคาดว่าเขาจะรีบยกเลิกภาษีพวกนี้เพื่อฟื้นการค้าโลกให้สงบลง แต่ความจริงคือเขาไม่ได้ยกเลิกครับทำได้แค่ลดบางส่วนเท่านั้น สาเหตุก็เพราะตอนนั้นบรรยากาศการเมืองในอเมริกายังเต็มไปด้วยแรงกดดันจากกลุ่มอุตสาหกรรมภายในประเทศ ถ้ายกเลิกภาษีหมด ก็จะโดนโจมตีว่าอ่อนข้อให้จีน เวลาผ่านมา 4 ปี ตอนนี้ปี 2025 ทรัมป์กลับมามีอิทธิพลอีกครั้ง ทั้งในพรรครีพับลิกัน และในวงนโยบายการค้า เขาเริ่มออกมาพูดเสียงดังอีกครั้งว่า อเมริกาต้องปกป้องตัวเองจากการเอาเปรียบของจีน และที่สำคัญหลังคำตัดสินของศาลสูง เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มันเหมือนการเปิดไฟเขียวเต็มที่ ให้ทรัมป์เดินหน้ามาตรการภาษีเหล่านี้ได้ต่อไปอีกครั้งครับ เรียกได้ว่าเกมที่เคยเริ่มเมื่อ 7 ปีก่อน ตอนนี้มันกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง และครั้งนี้ทรัมป์ไม่ได้อยู่ในทำเนียบขาว แต่มีพลังทางการเมืองมากพอที่จะทำให้ทั้งโลกต้องจับตาเขาอีกครั้งครับ
ทีนี้หลายคนอาจสงสัยครับว่า แล้วทำไมศาลสูงสหรัฐถึงไม่ยับยั้งนโยบายนี้ล่ะ ทั้งที่ผลกระทบมันใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ในแนวคิดพื้นฐานของศาลเลยครับ ศาลสูงมองว่าฝ่ายบริหารมีสิทธิ์เต็มที่ในเรื่องนโยบายต่างประเทศและการค้า เพราะฉะนั้นการที่ศาลจะไปสั่งระงับหรือขัดขวาง มันจะกลายเป็นการแทรกแซงอำนาจของประธานาธิบดีโดยตรง พูดง่ายๆ คือศาลไม่อยากไปยุ่งในสิ่งที่ถือว่าเป็นสนามของฝ่ายบริหาร เหมือนกับบอกว่า ถ้าเรื่องนี้กระทบกับต่างประเทศ หรือเป็นเรื่องนโยบายเชิงยุทธศาสตร์ศาลไม่ขอเข้าไปตัดสินแทนรัฐบาล อีกเหตุผลหนึ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนพูดตรงกันก็คือ ฝ่ายตุลาการเองไม่อยากเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลกระทบทางเศรษฐกิจ เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าศาลสั่งหยุด แล้วตลาดหุ้นร่วง เศรษฐกิจพัง ใครจะโดนด่าก่อนเลย ก็คือศาลนี่แหละ เพราะฉะนั้นศาลเลยเลือกจะถอยออกมาแล้วบอกว่า นี่ไม่ใช่หน้าที่เราไปจัดการกันเองทางการเมืองเถอะ เป็นการโยนลูกกลับไปให้ฝ่ายบริหารกับสภาคองเกรสเล่นกันต่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติคืออะไรครับ นั่นหมายความว่านโยบายของทรัมป์ตอนนี้มันกลายเป็นกฎหมายโดยพฤตินัมไปแล้ว ไม่มีใครขัดได้ ไม่มีใครแตะต้องได้ และถ้ามองลึกๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องภาษีอีกต่อไปครับ แต่มันคือเกมอำนาจที่ใหญ่กว่านั้นมาก ศาลกำลังส่งสัญญาณว่าฝ่ายบริหารโดยเฉพาะประธานาธิบดี มีอำนาจสูงสุดในเรื่องนโยบายต่างประเทศ ซึ่งถ้ามันกลายเป็นบรรทัดฐานจริง ๆ ล่ะก็ สมดุลอำนาจในระบบการเมืองสหรัฐ ที่เคยแยกชัดระหว่างตุลาการ บริหาร นิติบัญญัติ อาจกำลังเปลี่ยนไปแบบเงียบๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมมองว่าน่ากลัวที่สุด เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมศูนย์อำนาจทางนโยบายกลับมาที่ทำเนียบขาวอีกครั้ง และครั้งนี้คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุด คือโดนัลด์ทรัมป์ครับ
พอศาลสูงเปิดไฟเขียวให้ทรัมป์เดินหน้าต่อแบบนี้ คำถามใหญ่เลยคือ แล้วโลกจะได้รับผลกระทบยังไง เริ่มจากฝั่งจีนก่อนครับ ตอนนี้มีรายงานจากหลายสำนักข่าวว่า จีนกำลังพิจารณาตอบโต้ด้วยการจำกัดการส่งออกโลหะหายาก หรือ rare earth materials ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV และชิปอิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งหมดในโลก พูดให้เห็นภาพง่ายๆ คือ ถ้าจีนลดการส่งออก โลหะหายากขาดตลาดทันที อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของสหรัฐแทบทุกเจ้าจะสะดุดครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Tesla Intel หรือแม้แต่ผู้ผลิตชิปในยุโรป ตอนนี้บริษัทใหญ่อย่าง Apple และ Tesla เริ่มเร่งย้ายฐานการผลิตออกจากจีนแล้ว เพื่อกระจายความเสี่ยง ไม่อยากให้ทุกอย่างผูกอยู่กับประเทศเดียวอีกต่อไป ซึ่งตรงนี้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงไทย เวียดนาม มาเลเซีย กลับกลายเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีครับ เพราะถูกมองว่าเป็นฐานการผลิตทางเลือกใหม่ของโลก
แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่านี่เป็นผลประโยชน์ระยะสั้นนะครับ เพราะถ้าความขัดแย้งยืดเยื้อ ต้นทุนโลจิสติกกับพลังงานจะพุ่งแน่นอน การขนส่งซับซ้อนขึ้น ห่วงโซ่อุปทานใหม่อาจไม่เสถียรเท่าเดิม ผลที่เห็นตอนนี้คือตลาดเงินเริ่มสะท้อนความกังวลออกมาแล้ว นักลงทุนทั่วโลกเริ่มโยกเงินออกจากตลาดเอเชีย กลับเข้าสู่พันธบัตรสหรัฐ เพื่อหลบความเสี่ยง พูดง่ายๆ คือ คนเริ่มมองว่าอยู่กับทรัมป์อาจปลอดภัยกว่าในตลาดโลกที่ผันผวน อย่างล่าสุดจากข้อมูลของ Reuters และ Bloomberg ดัชนีดาวโจนส์ขยับขึ้นประมาณ 0.7%ทันทีหลังคำตัดสินของศาลออกมา เพราะนักลงทุนมองว่าทรัมป์มีเสถียรภาพทางนโยบายเศรษฐกิจมากพอจะคุมเกมได้ แต่ขณะเดียวกันราคาทองคำกับน้ำมันก็เพิ่มขึ้น เพราะตลาดกังวลว่าความตึงเครียดทางการค้ารอบใหม่กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ถ้าดูภาพใหญ่ตอนนี้ โลกกำลังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่ายุคเศรษฐกิจแบ่งขั้วหรือ economic decoupling อย่างเต็มรูปแบบครับ เรากำลังเห็นการแยกขั้วทางเศรษฐกิจชัดขึ้นทุกปี สหรัฐกับพันธมิตรอยู่ฝั่งหนึ่ง จีนกับรัสเซียอยู่อีกฝั่งหนึ่ง การค้า เทคโนโลยี การเงิน ทุกอย่างเริ่มถูกแบ่งเส้นกันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และถ้าทรัมป์ยังเดินเกมนี้ต่อ ภายในอีกแค่ 1-2 ปีข้างหน้า เราจะเห็นการจัดระเบียบห่วงโซ่อุปทานโลกครั้งใหญ่ ที่อาจเปลี่ยนภูมิศาสตร์เศรษฐกิจทั้งใบเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งหมดนี้คือคลื่นลูกใหม่ ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าตาเรา และมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนของระบบการค้าโลกในศตวรรษที่ 21 เลยก็ได้
แน่นอนครับ เมื่อฝั่งอเมริกาขยับ จีนก็ไม่ได้นิ่งเฉย หลังจากศาลสูงสหรัฐออกคำตัดสินไม่กี่ชั่วโมง รัฐบาลจีนออกแถลงการณ์ผ่านกระทรวงพาณิชย์ทันที โดยบอกชัดว่า เราขอให้สหรัฐเคารพหลักการการค้าเสรี และหลีกเลี่ยงการกระทำที่บ่อนทำลายความร่วมมือระหว่างประเทศ ฟังดูเหมือนเป็นถ้อยแถลงแบบทางการนะครับ แต่ในภาษาการทูตมันคือการเตือนแบบมีน้ำเสียงแข็งมาก เพราะมันแปลว่า จีนกำลังส่งสัญญาณว่า ถ้าสหรัฐยังเดินหน้าท้าชนต่อ เขาก็พร้อมจะตอบโต้เต็มรูปแบบเหมือนกัน สำนักงานข่าว Global Times ซึ่งเป็นสื่อกึ่งทางการของรัฐบาลจีนรายงานว่า ตอนนี้ปักกิ่งกำลังพิจารณาใช้เครื่องมือทางกฎหมายระหว่างประเทศเข้ามาตอบโต้ เช่น การยื่นเรื่องต่อองค์การการค้าโลก WTO หรืออาจไปไกลกว่านั้น ถึงขั้นจำกัดการนำเข้าสินค้าบางชนิดจากสหรัฐเลยก็ได้ ถ้าเกิดขึ้นจริง มันจะกระทบบริษัทอเมริกันในจีนโดยตรงครับ ทั้งบริษัทเทค รถยนต์ และสินค้า food chain ใหญ่ ๆ ที่มีสาขาอยู่ในปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ นักวิเคราะห์หลายสำนักก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่า จีนอาจจะไม่เลือกตอบโต้ด้วยความรุนแรงทางภาษีเหมือนเดิม แต่จะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางทางเศรษฐกิจแทนครับ เช่น หันไปเร่งขยายตลาดในภูมิภาคที่ยังเปิดกว้าง ทั้งในเอเชีย ตะวันออกกลาง และแอฟริกา ซึ่งเป็นตลาดที่จีนมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผ่านโครงการ Belt and Road Initiative พูดอีกแบบก็คือ ถ้าอเมริกาปิดประตูการค้า จีนก็จะสร้างบ้านใหม่ สร้างตลาดใหม่ของตัวเอง แล้วใช้พันธมิตรเศรษฐกิจเหล่านี้คานอำนาจกับสหรัฐในระยะยาว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การตอบโต้ชั่วคราว แต่มันคือการจัดทัพทางเศรษฐกิจครั้งใหม่ของจีน ที่จะเปลี่ยนทิศของโลกการค้าไปอีกแบบเลยก็ได้ครับ
ถ้ามองลึกลงไปนะครับ ผมว่าคำตัดสินของศาลครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายหรือภาษีเลยครับ มันสะท้อนแนวโน้มใหญ่ของโลก โลกที่กำลังเดินกลับเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าชาตินิยมทางเศรษฐกิจ หรือ economic nationalism ยุคก่อนเราพูดกันเรื่อง globalization โลกไร้พรมแดน การค้าเสรี บริษัทจากประเทศหนึ่งไปตั้งโรงงานอีกประเทศหนึ่งได้ง่าย ๆ แต่วันนี้มันเปลี่ยนแล้วครับ ทุกประเทศเริ่มหันกลับมาถามตัวเองว่า ของที่เราผลิตเองได้ทำไมต้องไปพึ่งคนอื่น ทำไมเศรษฐกิจเราต้องขึ้นอยู่กับ supply chain ของต่างชาติ นี่คือเหตุผลที่เราเห็นทั้งสหรัฐ ญี่ปุ่น อินเดีย หรือแม้แต่สหภาพยุโรป ต่างก็เริ่มออกนโยบายกีดกันทางการค้า หรือสร้างกำแพงภาษีของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ทรัมป์อาจจะเป็นคนพูดเสียงดังสุด แต่ความจริงคือหลายประเทศก็เริ่มคิดแบบเดียวกันแล้ว คำถามใหญ่คือ ถ้าสหรัฐกับจีนเดินหน้าแข่งกันในสงครามภาษีแบบนี้ ใครจะเป็นคนแพ้ที่สุด คำตอบอาจจะไม่ใช่สองประเทศนั้นหรอกครับ แต่มันคือผู้บริโภคทั่วโลก รวมถึงพวกเราด้วย เพราะราคาสินค้าจะสูงขึ้น supply chain จะซับซ้อนขึ้น และต้นทุนพลังงานโลจิสติกส์หรือแม้แต่ค่าเงิน มันจะสะเทือนมาถึงชีวิตคนทั่วไปทั้งหมด พูดง่ายๆคือ ต่อให้เราอยู่ไกลจากสงครามภาษีนี้ แต่สุดท้ายเราก็หนีผลกระทบไม่พ้นครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมเรียกว่าสงครามเย็นทางเศรษฐกิจยุคใหม่ มันไม่ได้ยิงปืนกันนะครับ แต่มันใช้ตัวเลข ภาษี และกฎระเบียบเป็นอาวุธแทน และถ้าเราไม่เข้าใจเกมนี้ เราอาจจะเป็นแค่ผู้เล่นที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในสนามเมื่อไหร่
วันนี้ศาลสูงไม่ได้เพียงแค่ตัดสินเรื่องภาษีครับ แต่มันคือการประกาศว่าเกมเศรษฐกิจโลกยังอยู่ในมือของโดนัลด์ทรัมป์ โลกกำลังเข้าสู่รอบใหม่ของความไม่แน่นอน จากสงครามการค้ากำลังจะกลายเป็นสงครามเทคโนโลยี และอาจลามไปถึงสงครามค่าเงิน อย่าลืมครับ ทุกครั้งที่ทรัมป์ออกนโยบาย โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือการเมืองระดับโลกที่เปลี่ยนทิศเศรษฐกิจทั้งใบ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม TaninPodcast ไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกสัปดาห์เราจะพาคุณเข้าใจเกมโลกที่ส่งผลกับชีวิตเราแบบไม่รู้ตัวครับ